เราจะต้องใช้อาวุธใหม่ นี่ยืดมือกันหน่อยเพื่อน ลุย พลังสามงาม จิ้มเข้าไป ตัวขาดหูใช้เป็นดาวกระจาย เฮ้ย ล่อนไปเลย โชว์หูเอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Sausage Fight เจ้าไส้กรอกจัดท่าทางต่อสู้ นั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม Angle Fight ที่จะเป็นการจัดท่าทางในการต่อสู้นะครับผม แต่สำหรับในเกมนี้จะเป็นการจัดท่าทางของเจ้าไส้กรอกทั้งสองชนิดที่เรานั้นจะต้องเชือดเฉือนศัตรูให้ขาดเป็นสองท่อนกันให้ได้ ก็จะมีอาวุธอันหลากหลายและก็การจัดท่าทางตามจินตนาการกันเลยนะแม่น่าตื่นเต้นจริงๆ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการจัดท่าทางของเจ้าไส้กรอกในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนเลเวลที่หนึ่งโอ้โห เริ่มจะต่อสู้กันแล้ว จัดท่าทางแบบนี้งั้นสินะมาเราก็จะใช้เป็นโอ้โห มีดแบบนี้ก่อนละกันนี่ โอ้ยืดหดเจ้าไส้กรอกเอาละก้มหัวลงไปนิดหนึ่งส่วนมือก็เสียบที่พุงของเจ้าไส้กรอกตัวนี้ไปเพื่อนอย่า วิ่งโจเข้าไปว้าตัวขาด แม่น่ากลัวเหลือเกินเจ้านี่เลเวลที่สองจัดไปเลยเพื่อนมาท่าทางของแกหูยใช้ส้อมก้มหัวแบบนี้อย่างนั้นล่ะได้สิเพื่อนเราจะต้องใช้นี่ประแจหูยฟาดมันให้ยับแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าจัดท่าทางอะไรได้ไม่ค่อยจะเยอะเท่าเกมอื่นๆนี่ก้มหัวลงไปให้สุดพื้นดินแล้วก็จับอาวุธไว้ประมาณนี้ไปดูสิประแจว้าจิ้มเข้าไปโอ้โห เนื้อช้ำกันเลยทีเดียวเลเวลที่สามอืมก่อนอื่นขอไปดูที่ร้านค้ากันก่อนโอ้โหรู้สึกว่าจะมีอาวุธหลายแบบกันเลยทีเดียวนะไปเลเวลที่สามโอ้โหอะไรวะเนี่ยถือผลไม้อย่างนั้นล่ะคราวนี้ก็โอ้ยหน้าบี้ไปหมดแล้วถืออาวุธขึ้นมาแบบนี้ใช้ลูกลักบี้ลองเอาอาวุธปะทะกันหน่อยไปเพื่อนอย่าเอาไว้คว้างใส่กันได้อือหือไม่มีใครแพ้ใครชนะเอาใหม่นะเพื่อนอืมคราวนี้มาเราจะต้องก้มลงแบบนี้ถือแก้วน้ำหงายท้องเล็กน้อยประมาณแบบนี้เลยหงายท้องไปอย่าคว้างแก้วใส่โอ้โห สุดยอดโดนเต็มๆเลเวลที่สี่เอาละนะปลดล็อกอาวุธใหม่เฮ้ยปั๊บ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 อะไรเออ ฮอทดอกนี่เองแม่เป็นไส้กรอกที่ใช้อาวุธเป็นฮอทดอกเฮ้ยปาเค้กอย่างนั้นล่ะโอ้โหคงต้องใช้ค้อนทุบหน้ามันเนี่ยผมอย่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดยกขึ้นแบบนี้ใช้ค้อนมาเลยเพื่อนอืมกระแทกไป เอาละเพื่อนเลเวลที่ห้าดูซิอาวุธคราวนี้อุ้ยดาวกระจายเฮ้ยอันตรายร้ายแรงนี่ช้อนส้อมจะเสียบแกเองขอจัดท่าทางให้ก้มหัวลงหน่อยปักตรงนี้กันอีกแล้วขว้างดาวกระจายไม่โดนจิ้มเต็มเต็มหืมเลเวลที่หกอาวุธของมันผักผลไม้แบบนี้อีกแล้วคราวนี้ก็ขอใช้มีดมาเชือดเฉือนแกหน่อยเอาให้ตัวขาดกันไปเลยนะเพื่อนมีดของเราไปดูสิอย่าอุ้ยหลบได้เสียบมันตัวขาด <laughs> แม่สะใจเวลาตัดไส้กรอกเหลือเกินปั๊มปั๊มปั๊บอุ้ยดาวกระจายชูริเคนเอาละเพื่อนลองดูสิแม่อุ้ยช้อนส้อมบินสูงเดี๋ยวเราจะต้องปาลูกนี้ขึ้นไปให้โดนตัวจะโดนไม่เอ่ยนี่ลอยขึ้นหน่อยไป กระโดดครับผมเฮ้ยดึงโอ้โหเต็มเต็มหัวแม่สุดยอดจริงๆนี่โอ้สามารถเลือกอาวุธแบบนี้กันได้เฮ้ยช้อนส้อมมาคราวนี้ก็ต้องใช้เป็นดาวกระจายเราจะก้มหน้าล่อนไปใส่ตัวของมันไป เฮ้ยล่อนไปเลยโชว์หูกลายเป็นชิ้นๆของขวัญพิเศษกันอีกแล้วล่ะเฮ้ยได้ค้อนมาแล้วจ้าเอาละใช้ค้อนกันหน่อยทุบมันให้ย่อยยับกันไปเลยเฮ้ยปลาเค้กนี่เราจะต้องใช้ค้อนโอ้โหค้อนโคตรใหญ่อืมเงยหน้าขึ้นมาเราจะต้องสไลด์ตัวไปที่ด้านหลังแบบนี้ไปเพื่อนมาถือค้อนป้องกันโอ้โห จุกไปสิคราวนี้มันใช้ค้อนอืมงั้นก็คราวนี้ขอต่ำๆหน่อยละกันนะไป อย่าโดนขาแกก่อนโอ้โห ถึงกับสุดกันเลยทีเดียวคราวนี้ก็ปลดล็อกอาวุธใหม่ปั๊บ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 เฮ้ยอะไรเอ่ยขวดแก้วลืมกดใส่โอ้โหใช้ค้อนคราวนี้ขอดูโฆษณาเพื่อใช้ไขควงหน่อยละกันโอ้ไขควงที่ไม่ใหญ่อะไรมากมายนะเอาละคราวนี้โค้งตัวลงหน่อยเฮ้ยเสียบไขควงเข้าไปที่บริเวณหน้าอกไปเสียบมันอย่า จิ้มตาเอาเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยทำไมวะเนี่ยผ่านไปเฉยเลยเกิดบ้าอะไรขึ้นอือหือมาเต็มเต็มศีรษะแน่นอนอย่าโปเข้าไปโอ้ยหน้าเอียงเฮ้ยต้องให้ใช้ไม้แข็งฮอทดอกก็ยังไม่เคยใช้กันเลยนี่โอ้โหโยนอันนี้อย่างนั้นล่ะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ฮอทดอกเป็นแบบไหนดีเอ่ยก้มตัวลงไปโอ้ยเฮ้ยสยองขวัญเอาละแบบนี้ดูสิอย่าโยนไปโอ้ยโดนเราอีกเออ ทำไมถึงโดนตัวเราวะเนี่ยให้ตายเถอะโอ้ปลดล็อกถ้วยแก้วงั้นก็ขอใช้อันใหม่เลยละกันเฮ้ยมีขนมปังให้ลองใช้กันด้วยนะแต่ว่าก่อนอื่นบินขึ้นแบบนี้ถ้วยแก้วเดี๋ยวก่อนอ่าเอาตัวแบบ <laughs> ถ้าพิสดารจริงๆนี่ไว้แก้วประมาณนี้ละกันอย่าโอ้โหโยนไปโดนละอีกหืมโดนก่อนอีกแล้วแม่อาวุธขว้างควรจัดการด้วยอาวุธที่เป็นแบบนี้งั้นสินะเราจะต้องปาดคอมันให้ได้เนี่ยผมนี่ฆาตกรที่โหดที่สุดไปเพื่อนงอตัวอย่าเก็บหัวให้มิดเออ ฟันคอขาดไปเลยเอาละเลเวลสิบสามเดี๋ยวเราก็ใช้เป็นนี่แก้ววันนี้ลุยโอ้โหก้มหัวใช้อาวุธขว้างอย่างนั้นล่ะเอาละเราก็จะขอก้มหัวเหมือนกันนี่แล้วก็ตัวนี้แทบจะยุบลงไปใต้พื้นดินมาปาโดนหัวแบบเต็มๆไปไฟดูสิเฮ้ยโอ้โหตัวงอคราวนี้ก็ขอใช้เป็นนี่ดาวกระจายอุ้ยลอยตัวโคตรสูงนี่อะไรเอ่ยเฮ้ยสำหรับขูดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะเขาเรียกว่าเกรียงใช่ไหมเอ่ยนี่เราก็อ่าปกป้องตัวเองแบบนี้น่าจะได้อยู่ไฟดูสิบินไปสูงสูงโอ้ยเสียไปแล้วเย่ปลดล็อกขนมปัง น่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ขว้างกันอีกแล้วนะไปเลเวลสิบห้าอือหือมีดคัตเตอร์นายจะต้องโดนขนมปังโปะหน้าให้ได้เลยขนมปังก็อู้แผ่นใหญ่จริงๆไปขว้างขนมปัง จุกได้ด้วยขนมปังเอาละเพื่อนสำหรับตอนนี้ก็ปลดล็อกอาวุธใหม่ปั๊บปั๊บเฮ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยอุปกรณ์ทำสวนอาวุธของคู่ต่อสู้ใช้มีดได้สิเพื่อนเราจะต้องใช้อาวุธใหม่อืมงอตัวเป็นแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปกลางลำตัวกันเลยนะนี่ยืดมือกันหน่อยเพื่อนลุยมาพลังสามงามจิ้มเข้าไปตัวขาดหูขาดเป็นสามส่วนซะด้วยขอลองใช้อีกทีหนึ่งละกันเฮ้ยมีดคัตเตอร์เอาหน้าแนบไปที่ใต้พื้นดินแล้วก็ยกอาวุธขึ้นเสียบแบบนี้จิ้มเข้าไปอุ้ยตัวขาดแบบเอียงๆไปเลยนะอุ้ยปลดล็อกแก้วกาแฟ ลองใช้กันดูละกันไปเลเวลสิบแปดอุ้ยมันใช้แก้วแบบเซรามิกอ่าเราก็ใช้เป็นเฮ้ยอันนี้ก่อนละกันกรวยอะไรก็ไม่รู้อืมจะปายังไงให้โดนมันดีเอ่ยไปท่าเดิมๆโยนครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยอืมไม่คิดว่าจะเป็นอาวุธที่ไว้เสียบแก้วกาแฟสำหรับการขว้างสูงๆขว้างไปเพื่อนฟิวชนกันอีกโอ้โห ปลดล็อกอันใหม่เลยละกันปั๊บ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 ประแจครับผมโอ้โหเคยใช้แล้วงั้นใช้เป็นค้อนเนี่ยแหละดีที่สุดเฮ้ยขอเอาจริงแล้วนะเพื่อนเนี่ยผมอืมยื่นไปแบบนี้เลยมาปุ๊บตายปั๊บเออไม่เสียเวลาเลเวลสิบเก้าคราวนี้ ไม้ถูพื้นหรือเปล่าหรือไม้กวาด ขอใช้อาวุธสุดพิเศษกันหน่อยนะเหมือนจะเป็นสองมือโอ้ยคราวนี้ก็มีอาวุธถึงสองมือกันเลยจะใช้ขว้างแบบไหนก็สบายๆชิวๆเอาละไป มาขว้างกันหน่อยฟิวฟิว หลบยังไงก็ไม่มีทางหนีพ้นเลเวลยี่สิบกันแล้วนะเดี๋ยวขอปลดล็อกอาวุธชิ้นใหม่สักชิ้นละกันปั๊บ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 โอ้ยเหมือนเป็นทิชชู่ไม่ค่อยน่าใช้งานโอ้เฮ้ยเงินลบสามร้อย <laughs> มีลบเฉยเลยนะลูกบอลอย่างนั้นเหรอเราก็จะใช้โอ้ทิชชู่พอมาตรงนี้ปุ๊บเป็นสีขาวเอาไปเช็ดหน้าของแกซะเถอะเพื่อนไปโยนใส่ยาโอ้ยทิชชู่นุ่มๆโดนพุงก็เจ็บได้โอ้โหปลดล็อกใบเลื่อยอืออันนี้น่าใช้งานขอใช้เลื่อยตัดแกให้เป็นชิ้นๆงอเอียงหัวเล็กน้อยเท่านี้ก็น่าจะไม่โดนไปใบเลื่อยตัดชิ้นส่วนจ้าหัว หัวขาดแบบนี้เลยโอเคนะครับผมก็สำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการตัดเจ้าไส้กรอกที่สนุกสนานดีเหลือเกินใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ